สวัสดีครับ ผมเดย์จาก 91 Interior Design วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมผลงานการออกแบบตกแต่งภายในที่โครงการ Supalai Lite ท่าพระวงเวียนใหญ่ ตัวห้องขนาด 45 ตารางเมตร ผลงานการออกแบบตกแต่งจะมีความน่าสนใจไงบ้าง ตามผมไปชมด้านในกันได้เลยครับ ห้องนี้เป็นห้อง One Bedroom Plus ขนาด 45 ตารางเมตร โดยเราออกแบบตกแต่งทุกส่วนภายในห้องด้วยสไตล์ Modern Japanese ที่จะเน้นเลือกใช้วัสดุปิดผิวลายไม้สีอ่อน และเพิ่ม detail ด้วยระแนง และขอบมุมโค้งของตัวเฟอร์นิเจอร์ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุปิดผิวลายหินสีเข้ม เปิดประตูห้องเข้ามาจะพบกับโซนครัว พื้นที่บริเวณนี้เราตกแต่งและจัดฟังก์ชันออกเป็น 2 ส่วนคือส่วนครัวและโซนซักผ้า บริเวณส่วนครัวเลือกปิดผิวลามิเนตหน้าบานตู้ใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เข้ากับ mood การตกแต่งของห้อง และเพิ่มกระจกทรงโค้งกั้นบริเวณด้านข้างของเคาน์เตอร์ครัว เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นไปโดนตู้เย็น ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ครัว เพิ่มตู้สำหรับเก็บของเก็บรองเท้าและทำช่องวางเครื่องซักผ้าและอบผ้า เพื่อช่วยให้พื้นที่โดยรวมดูเป็นระเบียบและใช้งานได้สะดวก ห้องนี้เราออกแบบให้ส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารรวมไปกับพื้นที่ของโซนนั่งเล่น โดยจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารในแนวขวาง เพื่อเป็นการแบ่งระยะพื้นที่การใช้งาน แทนการสร้างผนังเป็นตัวกั้นพื้นที่ซึ่งจะช่วยให้พื้นที่โดยรวมดูโปร่งมากขึ้น ด้านข้างโต๊ะทานข้าว เว้นช่องไว้สำหรับวางตู้เย็นตามขนาดที่ owner ต้องการ บริเวณหลังโซฟา เลือกสร้างตู้และชั้นเก็บของซ่อนไฟขอบมุมโค้ง และดีไซน์ระแนงให้บรรยากาศห้องดูนุ่มนวล ผนังด้านหลังโซฟาปิดผิวด้วยวัสดุลายหินสีดำช่วยเบรกกับสีน้ำตาลของลายไม้ ตรงข้ามกับโซฟาเป็นโซนทีวี เราเลือกตกแต่งผนังด้วยลายไม้และตู้เก็บของทรงโค้ง ปิดผิวด้วยลายหินสีเทา ทำให้โซนนี้ดูไม่จืดชืดเกินไป โซนทำงานเราแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็น 2 ส่วน คือโซนทำงานและโซนเก็บของ ส่วนของโซนทำงานตกแต่งผนังลายไม้สลับกับดีไซน์ระแนง และเพิ่มชั้นวางของสำหรับวางหนังสือหรือของตกแต่ง ซึ่งในส่วนนี้เองสามารถวางโต๊ะได้หลายขนาด ฝั่งตรงข้ามเป็นชั้นวางของและตู้เก็บของ ในส่วนนี้เองบริเวณตรงกลางเป็นเสาขนาดใหญ่ ทำให้เกิดช่องว่างทางด้านซ้ายและขวา เราเลยเลือกทำเป็นชั้นวางของซ่อนไฟปิดผิวลายหิน และบริเวณเสาตกแต่งด้วยระแนง ติดกันเป็นตู้เก็บของหน้าบานดีไซน์ระแนงเดียวกับผนังที่เชื่อมต่อกันเพื่อซ่อนตู้ให้เหมือนเป็นผนังเดียวกัน นอกจากนั้นยังเพิ่มกล่องบังลังม่านซ่อนไฟ ช่วยบังลังม่านให้เรียบร้อยเราแบ่งพื้นที่ห้องนี้เป็น2ส่วนหลักๆ คือส่วนของโซนพักผ่อนและโซนแต่งตัว ด้วยขนาดห้องที่มีพื้นที่ไม่ใหญ่มาก เราเลยเลือกปล่อยพื้นที่2ส่วนนี้ให้เชื่อมต่อกันในลักษณะ Open Space ซึ่งจะเหมาะกับพื้นที่ภายในคอนโดหรือห้องขนาดเล็ก ส่วนของพื้นที่พักผ่อนเราจัดวางฟังก์ชันการใช้งานเป็น2โซน คือเตียงนอนและทีวี จุดเด่นของโซนเตียงนอนคือผนังตกแต่งด้านหลัง โดยเราเลือกตกแต่งผนังด้วยวัสดุลายผ้า และด้านบนแบ่งเป็นตู้เก็บของดีไซน์ระแนงซ่อนไฟ ตรงข้ามเตียงนอนเป็นส่วนของโซนทีวี เราเลือกออกแบบผนังลายไม้ซ่อนไฟแนวตั้ง สลับกับระแนง และเพิ่มกล่องวางอุปกรณ์เชื่อมต่อทีวีด้านล่าง ตามโจทย์ของ owner ที่ต้องการวางอุปกรณ์สำหรับทีวีให้ได้ขนาดตามที่กำหนดมาแล้ว และเพิ่มกล่องบังลังม่านซ่อนไฟเพื่อให้พื้นที่ดูสะอาดตาและเรียบร้อยมากขึ้น ถัดเข้ามาด้านในเป็นส่วนของโซนแต่งตัว โดยเราสร้างตู้เสื้อผ้าซ่อนไฟหน้าบานกระจกสีชาดำ กรอบเฟรมมือจับอลูมิเนียมสี dark brown ด้านในแบ่งฟังก์ชันตามการใช้งานของ owner บริเวณตู้ทางด้านซ้ายเพิ่มชั้นวางของและช่องวางตะกร้าสำหรับผ้าที่ใส่แล้ว ติดกับตู้เสื้อผ้าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหน้าบานลิ้นชัก ซึ่งจุดเด่นของจุดนี้อยู่ที่กระจกเงาเต็มบานตัดเส้นไฟ LED ซึ่งตัวกระจกจะช่วยทำให้บรรยากาศโดยรวมของห้องดูกว้างขึ้น จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอพาชมผลงานการออกแบบตกแต่งภายในที่โครงการ Supalai Lite ท่าพระวงเวียนใหญ่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในคลิปต่อๆไปด้วย และถ้าใครสนใจออกแบบตกแต่งภายในสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้หรือใต้ description ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ